สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกตัว obfuscator Python นะครับผมตัว obf Python Code Python นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นไฟล์หนึ่งไฟล์ก่อนนะครับ ด้านในนี้ผมจะใส่เป็น print f นะครับ แล้วก็ให้รันตัว .exe ได้เลยนะครับ ไม่มีไวรัสนะครับ คือถ้ามันเอาไปเช็คใน VirusTotal คือมันเจอแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้วิธีการบิวคนละอย่างกับของสมัยก่อนนะครับ เนี่ยเราจะได้มาเป็นตัว obf นะครับผม นี่นะครับตัว obf นี่นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ในโซน Free for you Discord นะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ ลองมาจากบอทโซนนะครับ เนี่ยคือทุกคนเนี่ย ถ้าเอาของผมเนี่ยไอ้พวก t py หรืออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ที่ผมแจกที่มันเป็น .exe อ่ะ สมัยก่อนเนี่ย คือมัน คือมันจะเจอสักหนึ่งตัวสองตัวนะครับ แต่ว่าคืออันนี้ผมใช้วิธีการบิวอันใหม่นะครับ ผมมันก็เลยไอ้นี่นะ มันก็เลยจะดูเยอะหน่อยนะครับ ก็คือมันก็เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูเลยนะครับ ก็คือเออมันเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับยี่สิบเอ็ด ตัวเลยนะ แต่ว่าทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ดักไม่อะไรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาเช็คใน Process Hacker Show เลยนะครับ อ่ะ ผมรันนี้ลองมาดูนะครับว่ามันมีไหม ไม่มีนะครับ คือผมไม่ได้ใส่โทรจันไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าผมใช้วิธีบิวคนละบิวนะครับ มันคนละอย่างกัน มันเลยจักกะเยอะอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใครคิดว่าผมยังดักอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้นี่เลย นี่ แชร์จอเอาลงเลยนะครับ นี่ครับ VirusTotal ก็คือเช็คเจอไวรัสอยู่แล้วนะครับ นี่เลยเช็คคือเจอไวรัสอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีผลเสียต่อคอมพิวเตอร์นะครับ ผมรับรองครับไม่มีแน่นอนนะ เพราะว่าผมเป็นคนบิวนะครับ ผมไม่ดักลูกค้าไม่ดักใครกันเองหรอกครับ พวกที่มันบอกว่าผมดักนี่มันมึนนะอย่าไปเชื่อเยอะนะครับ โอเค พอเราได้มาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทิ้งไว้ให้ในห้องนี้เลย เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าผมถ้าทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปนี้อยู่ก็เดี๋ยว ผมจะมา edit อีกรอบเนี่ย ผมจะมากด edit ตรงนี้แล้วเอาลิงก์ YouTube มาแปะ โอเค ประมาณนี้เลย ไปเจอกันครับผม